ครับสวัสดีครับคุณยายทั้งสามท่านเนาะ
ค่ะ
ครับทั้งสี่คนมามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านกาด
บ้านสกาดตำบลสกาดเนาะ อ๋อ ครับที่ที่นี่เป็นยังไงบ้างอาหารที่พัก
ที่พักก็ดี
อุดมสมบูรณ์
จ้า
อ๋อ
ได้กินทุกอย่างเลย
ครับ
ไม่ขาดสาย
อ๋อครับน้ำไม่ขาดเออ
ค่ะแต่ห้องน้ำมันมีแค่สี่ห้องเอง
ครับก็ก็พอพอพอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่พอได้
พอได้เนาะ อ๋อ อยากอยากกลับบ้านหรือยังเนี่ย
อยากกลับอยู่แต่จะเป็นทำใจอยู่
อ๋อ แต่กำลังใจเรายังดี ยายสู้ๆไหมยาย
สู้
สู้เออ อยากจะให้จบเร็วๆไหมการรบชุดนี้เนี่ย
จ้า
เออเนาะ
จบเร็วๆจ้ะ
อยากกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย อยาก
แต่ใจอยากกลับอยู่แต่ไม่อยากกลับ
ใจอยากกลับอยู่ของที่อยู่ทั้งบ้านหมูหมากาไก่
เออ
ยังไง
ครับ
มาตาโต
ก็มีเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านเขาก็ดูอยู่เมื่อกี้ผมก็ลงไปดูเจ้าหน้าที่เขาจะจำหมู่บ้านเขาจะเดินดูและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เดินดู นะไม่ไม่ต้องห่วงหรอกก็ยังสงบสงบอยู่เขตเรายังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ผู้ชายเขาอยู่ฝั่งนู้น
ครับครับก็แยกกันมา
จ้ะดูวัวดูควายอยู่ฝั่งนู้นก่อนวัน
อ๋อ
แต่เราก็เด็กๆเยอะก็เลยต้องอพยพมา
อ่าต้องเอาเด็กมาก่อนเนาะ ครับครับ
ยินยินเพราะว่าคอยมาทุกคนเลยวันนี้นี่
ยังยังครับ
ยังบอก
ครับว่าตอนนี้ก็วันนี้ก็ลงนัดหนึ่งแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานยิงเยอะ
วันเยอะได้ยิน เยอะอยู่ยินถึงนี่แหละ
ครับครับครับก็ขอให้คุณยายทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะสู้ๆเนาะกำลังใจดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ